บ่ายวันนี้พันตำรวจตรีธีรภาพภูขันซ้ายสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองอุดรธานีได้รับแจ้งเหตุลักทรัพย์ที่บ้านเลขที่ 682/26 ชุมชนมั่นคงถนนประชาสันติเขตเทศบาลนครอุดรธานีจึงพร้อมด้วยร้อยตำรวจเอกสมพรจันลอยรองสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองอุดรธานีนำกำลังรุดไปตรวจสอบหลังได้รับแจ้งว่ามีคนร้ายอาศัยช่วงเจ้าของบ้านเผลอขโมยเงินในกระเป๋าสตางค์ไปกว่า 6,000 บาทที่เกิดเหตุค่ะเป็นบ้านปูน2ชั้นพบนางไพบูลย์ปลายสวนอายุ 74 ปีเจ้าของบ้านยืนรอให้การกับตำรวจและว่าตนอาศัยอยู่บ้านนี้นะคะกับลูกชาย2คนส่วนลูกไปทำงานค่ะก่อนเกิดเหตุตนหยิบเอาเงินในกระเป๋าเดินไปซื้อเครื่องดื่มชูกำลังที่ร้านขายของชำในหมู่บ้านแล้วเดินกลับมาทำความสะอาดบ้านค่ะและได้นำขยะไปทิ้งโดยปิดประตูบ้านแต่ไม่ได้ล็อกประมาณ5นาทีเดินกลับมาจะเอากระเป๋าสะพายแบบผ้าที่วางอยู่ใต้เตียงออกมาเปิดดูกระเป๋าเงินปรากฏว่าเงินภายในกระเป๋าได้หายไปจำนวน 5,800 บาทซึ่งเป็นเงินที่ลูกหลานให้และเงินผู้สูงอายุตนเก็บสะสมไว้ไปหาหมอและยังมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรประชาชนอยู่ในกระเป๋าที่หายไปอีกด้วยจึงได้โทรศัพท์บอกลูกชายและได้ขี่รถจักรยานยนต์กลับมาค้นหากระเป๋าเงินช่วยแต่ก็ไม่พบค่ะจึงได้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจลงบันทึกไว้เป็นหลักฐานและจะได้ตรวจภาพจากกล้องวงจรปิดสืบสวนหาคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
เงินเยอะไหมล่ะ
เงิน5,800จ้ะเงินลูกหลานให้สะสมเอาเงินคนแก่มาบ้าง
อืม
เงินลูกหลานให้ปีใหม่ที่มาบ้านเยี่ยมอะไร
เป็นเงินเจ้าของเองนี่แหละ
อืมเก็บไว้เพื่อใช้ใน
จ้า เราอยากใช้อะไรเราก็ใช้อย่างนี้
ใช้ส่วนตัวในบ้านเราเนี่ยป่ะ
จ้า
อืมเสียใจไหมแม่
เดือดร้อนเลย
เสียใจมากเลยค่ะ
แม่อยากจะฝากอะไรบอกคนร้าย
ก็อยากจะว่าถ้าคนไหนเอาไปก็ให้เอามาคืน
เอาบัตรมาคืนเถอะ เอาเงินไป
อืม
บัตรประชาชนทั้งบัตรประชารัฐ
อืม
อยู่นั่นหมดเลย
อืม
เอา
ยายก็แก่แล้วทำงานก็ไม่ได้อย่างนี้นะใกล้ๆนั่น
เอาขยะไปทิ้งแต่ว่าเงินในนี่ในกระเป๋า
จ้า
มีไผอยู่บ่นี่ มีผู้ใดอยู่แน่
บ่มีค่ะมีฉันผู้เดียว
บ่ตอนเขาออกไปมีผู้ใดอยู่บ่